สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปตอนนี้ SATEL Channel เป็น EP 379 ครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนนะครับ ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับความคมชัด ของระบบจานดาวเทียมนะครับ เขาจะมีการส่งเป็น ระบบ Standard Def กับ High Def นะครับ ซึ่งบางครั้งที่หน้าจอเขียนว่า HD จริงๆ แล้วก็ เป็นภาพเป็น Standard นะครับ เพราะว่าเขาส่งเป็นระบบ Standard นั่นเองครับ บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับ อย่างเช่น ช่อง 9 นะครับ ที่มีการถ่ายทอดฟุตบอลที่ผ่านมานะครับ คนก็ถามกันเยอะนะครับ ว่าทำไมภาพไม่ชัดนะครับ วันนี้ผมก็ไปหาคำตอบมาให้นะครับ มาดูที่หน้าจอเลยนะครับ หน้าจอตอนนี้จะเป็น กล่องของ PSI S2X นะครับ ของยี่ห้อนี้ก็จะสามารถ ตรวจเช็คได้เลยนะครับ ว่าช่องไหนเป็นระบบ HD หรือว่าเป็นระบบStandard Def นะครับ อย่างช่อง 5 นี่จะเป็น HD นะครับ ภาพก็จะชัดกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเช่น ช่อง T Sport 7 เนี่ย มันจะเป็นระบบ Standard Def นะครับ ความคมชัดของภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูที่ ข้อความนะครับ ตัวคำว่า HD สีเหลืองนะครับ ข้างหน้าช่องนะครับ ก็จะบอกให้เรารู้นะครับว่า ช่องไหนที่เป็น HD ช่องไหนที่เป็น Standard Def นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ช่อง 9 นะครับ เขาจะส่งเป็นระบบ Standard Def เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ส่งเป็น HD ตามที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับนี่ อันนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าการรับส่งเขาจะ ส่งเป็น HD เท่านั้นนะครับ แต่ทาง ภาคพื้นดินนะครับที่ผ่านดิจิตอลทีวีครับ ก็น่าจะเป็น HD อยู่นะครับ อันนี้ลองกดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นระบบ C band ครับ ก็กด Info เข้าไปนะครับ จะเป็นความถี่ 3760 All Simulate 30,000 นะครับ กลับไปดูที่ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เป็นความถี่ของ LinkSat นะครับ ว่าความถี่นี้เขาส่งเป็นระบบอะไรกันแน่นะครับ เว็บ LinkSat นะครับ ความถี่ 3760 ที่เราเปิดตะกี้ครับ มาดูช่อง MCOT HD นะครับนี่ครับ มีคำว่า HD นะครับ แต่เขาส่งเป็น MPEG 2 HD นะครับ เป็น Standard Def นั่นเองครับ ใน PP นี้จะมีช่องไทยรัฐ 32 เท่านั้นนะครับ ที่ส่งเป็น ระบบ HD นะครับ นอกนั้นเป็น Standard Def ทั้งหมดนะครับนี่ทั้งความช่องต่างๆ ตามนี้นะครับ ช่องที่ Sport 7 ด้วยนะครับ อันนี้ก็ มาดูว่า เขาส่งเป็น High Def หรือว่าเป็น HD กันแน่ครับผมก็มาดูตรวจสอบได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูที่ระบบ KU band ก็เช่นกันนะครับ KU band เขาส่งที่ความถี่ นี้นะครับ 11650 นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ว่าช่อง 9 ในระบบ KU band เขาส่งเป็นระบบอะไรกันแน่นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ 11 ความถี่ 11560 นะครับ ที่เรารับชมกันอยู่ครับ มาดูที่ช่อง 9 SD นะครับ เขียนว่า SD นะครับ แต่เขาส่งเป็นMPEG 2 SD นะครับ เป็น Standard Def นะครับ อันนี้ไม่ได้ส่งเป็น High Def นะครับ แต่ว่าเขาเขียนว่า SD จริงนะครับ แต่อาจจะต้องไปดูที่ เสาดิจิตอลปีก้างปลานะครับ ก็อาจจะได้เป็นภาพเป็น HD นะครับ ส่วนระบบดาวเทียมทั้ง KU band แล้วก็ C band เป็นระบบ Standard Def นะครับ ภาพก็เลยได้เท่า ที่เห็นนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ภาพกันเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าความถี่นี้นะครับ 11560 นะครับ All Simulate 30,000 เขาส่งเป็น ระบบ Standard Def นะครับ ก็จะได้ความคมชัดประมาณนี้นะครับ ช่อง 1 ช่อง 3 พวกนี้จะเป็น HD หมดนะครับ ช่อง 7 นะครับ จะมีคำว่า HD ด้านหน้านะครับ ก็ให้สังเกตง่าย ๆนะครับ ตัว HD ข้างหน้านะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ใช้จานดาวเทียมนะครับ หรือว่าท่านที่เข้าใจผิด ที่เห็นที่หน้าจอว่าเป็น HD แต่ว่าทำไมภาพไม่ชัดนะครับ ก็ คิดว่าคงจะ ได้รับคำตอบ ที่ผมหามาให้แล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ถ้าหาก เพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้ครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ